สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจตุพรชี้ วันศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมแปดปี ประยุทธ์คือจุดแตกหักสามปอกับสังคมไทย จตุพรพรหมพันธ์และนิติธรล้ำเหลือนำคณะหลอมรวมประชาชนชุมนุมที่บริเวณบันไดลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์หลังขออนุญาตห้างในการใช้พื้นที่บริเวณลานหน้าห้างแต่ไม่ได้รับการอนุญาตโดยชุมนุมภายใต้หัวข้อปลุกสามัคคีประชาชนลุกตื่นจัดการสามปอ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีมวลชนทยอยเดินหน้าเข้ามาร่วมงาน แต่จำนวนไม่มากเท่าที่ลานคนเมืองมีการปิดถนนเพียงเลนเดียวเพื่อจอดรถเครื่องขยายเสียงและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพียงเท่านั้น จตุพรพรหมพันธ์กล่าวว่า ตนต้องการมาต่อสู้กับเผด็จการเพราะมีความคาดหวังที่จะหยุดอำนาจสามปอเพื่อนับหนึ่งประเทศไทยอยากให้ติดตามในวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายนนี้จะมีการนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาซึ่งเชื่อว่าไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้แม้เสียงสสจะเกินครึ่งหนึ่งแต่สวจะไม่ถึงหนึ่งในสาม กฎหมายจะถูกคว่ำอย่างแน่นอนจตุพรพรหมพันธ์กล่าวว่าส่วนที่ช่วงนี้เห็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีมีความคล่องแคล่วเพราะได้ยาดีเรียกว่านายกรัฐมนตรี แต่ยืนยันว่าเราจะไม่เอาทุกปอเพราะอยู่ในอำนาจก็สร้างแต่ความเสียหายแตกแยกและเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนสามปอก็เหมือนกับสามทรราชพรรคการเมืองต่างๆถูกต้มว่าจะมีการเลือกตั้งแต่ไม่มีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้เพราะกำลังอินกับการเป็นนายก จตุพรกล่าวต่ออีกว่าทั้งนี้ขออย่ายึดติดกับจำนวนคนคณะหลอมรวมประชาชนได้หารือกันมาตลอดเรากำหนดเองว่าจะให้คนมาแค่ไหนเราจงใจที่จะนำคนมาเพียงเท่านี้ขณะนี้เป็นช่วงระหว่างทางไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากแต่ต้องการให้เห็นถึงปัญหาและอยากจะบอกกับนักการเมืองว่ากำลังถูกหลอกไม่มีการเลือกตั้งและสามปอน่ะจะครอบครองอำนาจต่อไปอย่างไรก็ตามยืนยันว่าจุดแตกหักกับสามปอจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยวาระนายกแปดปี ความคืบหน้าล่าสุดด่วนนิพนธ์โชว์สปิริตลาออกจากรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเดินหน้าสู้คดีในชั้นศาล ห้า กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมได้อธิบายมา ทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ถึงสาเหตุที่ผมไม่สามารถอนุมัติจ่ายเงินให้แก่ผู้ชนะการประมูล ในการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางของอบจ.สงขลาได้ เนื่องจากตรวจพบว่า ผู้เข้าร่วมในการประมูลและบริษัทคู่เทียบได้ทำการปลอมแปลงเอกสารหัวประมูลเป็นเหตุให้อบจ.สงขลาได้รับความเสียหาย บัดนี้ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคกลาง เก้า ก็ได้ออกหมายจับผู้เข้าร่วมประมูลทุกราย รวมถึงผู้ชนะการประมูลและบริษัทในเครือ อีกทั้งผู้ต้องหาส่วนใหญ่ก็ได้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศเกือบทั้งหมดแล้ว ส่วนผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ขณะหลบหนีนั้นอัยการได้ส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าแล้ว วันนี้ผมพร้อมที่จะสู้คดีในชั้นศาลเพื่อพิจารณาพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่ผมไม่อนุมัติจ่ายเงินให้กับบริษัทที่ชนะการประมูลนั้น เป็นการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน มิใช่การละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามที่คณะกรรมการปปช.กล่าวหาผมแต่อย่างใด และหากแม้จะย้อนเวลากลับไปได้ ผมยังยืนยันที่จะไม่อนุมัติการจ่ายเงินภาษีของประชาชนให้กับพวกทำผิดกฎหมายเช่นเดิม บัดนี้คดีได้เข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของศาลยุติธรรมแล้ว ผม ไม่มีความประสงค์จะใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีและเวลาราชการเพื่อต่อสู้คดีแต่อย่างใดดังนั้น ผมจึงได้ทำหนังสือกราบเรียนนายกรัฐมนตรี ขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ ห้า กันยายนเป็นต้นไป ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจและคำแนะนำ รวมถึงสื่อมวลชนทุกสำนักที่นำเสนอข่าวอย่างเป็นธรรมและต่อเนื่องตลอดมา และขอขอบคุณข้าราชการเจ้าหน้าที่และผู้ร่วมงานทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำงานและผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนตลอดเวลากว่า สาม ปี ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ยิ่งลงพื้นที่ยิ่งเปลี่ยวว้าง วังเวง เบื้องหน้าประยุทธ์จันทร์โอชา ปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดสภาวะแปลกแยก ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับแม้กระทั่งแฟนคลับที่ต้องการไปยกป้ายและส่งเสียงให้กำลังใจที่พระนครศรีอยุธยา ต่อมาจากคำแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สะท้อนออกมาอย่างเด่นชัดว่าเนื่องแต่ระบบ หนึ่ง เป็นระบบที่มีความจำเป็นต้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในเทศะที่ประกันความปลอดภัยสูงสุด สอง เป็นระบบที่กีดกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากมวลชน อย่าว่าแต่สุดยอดคุณป้า ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับขบวนการมวลมหาประชาชนกปปส เลยแม้กระทั่งเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในท่ามกลางกำลังพลก็มีความห่างเหิน ทุกภาพที่ปรากฏผ่านหน้าหนึ่งของสื่อหนังสือพิมพ์ ทุกภาพการเคลื่อนไหวที่ปรากฏผ่านจอโทรทัศน์เห็นได้ชัดเจนจากการแวดล้อมด้วยหน่วยรักษาความปลอดภัย ภาพที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่สองกันยายนจึงแตกต่างไปจากภาพที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อหนึ่งกันยายนกับ เป็นหนังคนละม้วน ภาพที่จังหวัดฉะเชิงเทราแนบแน่นอยู่กับประชาชนภาพที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแปลกแยกราวกับว่า มาจากที่อื่น ปัจจัยอะไรที่ทำให้ภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกลมกลืนราวกับว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับชาวบ้านที่เข้ามาแวดล้อมใกล้ชิดกระทั่งสามารถหอมแก้มเป็นพวงได้ ตอบได้เลยว่านอกเหนือจากลักษณะส่วนตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็คือการผสมผสานเข้ากับการเมือง รากฐานของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขณะที่จังหวัดฉะเชิงเทรา รากฐานก็คือ หนึ่ง ตั้งแต่ระดับตำบลกระทั่งจังหวัดจึงอบอุ่นเป็นอย่างสูง ตรงกันข้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้จะดำรงอยู่ อย่างเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐแต่ไม่ได้สมานอย่างเป็นเนื้อเดียวกันกับมวลชนในทางการเมือง กำแพงที่ขวางกั้นอยู่ย่อมเป็นกำแพงจากโครงสร้างราชการ มั่นใจได้เลยว่า ภายหลังกลับสู่ห้องทำงานของรัฐมนตรีที่กระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคงได้ขบคิดพิจารณาและสรุปถึงผลได้ผลเสียของการลงพื้นที่ เป็นการลงพื้นที่ในสภาพที่ตีนลอยไร้รากฐานเช่นนี้ ไม่มีรัฐมนตรีคนอื่นไปห้อมล้อมเหมือนคราวที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มความรับผิดชอบ ยิ่งลงพื้นที่ยิ่งเกิดความห่างเหินเปลี่ยวร้างวังเวงความคืบหน้าล่าสุดอาจารย์จุฬาจับตาศาลรัฐธรรมนูญ หยิบวรรคใดในมาตราหนึ่งห้าแปดวินิจฉัยประยุทธ์แจงไม่นับย้อนหลังปีห้าเจ็ด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุถึงคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาปมนายกแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยืนยันว่าไม่ได้เริ่มนับตั้งแต่เป็นนายกในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถือว่าฟังขึ้นและตอบคำถามพรรคฝ่ายค้านทุกประเด็นว่า พลเอกประยุทธ์ ต้องชี้แจงเช่นนี้อยู่แล้วเพราะเป็นคำชี้แจงว่ายังสามารถเป็นนายกต่อไปได้ คำยื่นของฝ่ายค้านถามว่าพลเอกประยุทธ์หมดวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือยัง แต่ไม่ได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ให้นับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่และหมดเมื่อไหร่ดังนั้นน่ะศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องมีคำตอบคำร้อง จึงอาจจะตอบว่า ให้นับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะนับเมื่อไหร่เพราะยกให้เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญแต่หักล้างประเด็นของฝ่ายค้านว่าไม่ได้นับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ด้วยเหตุผลใด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพันธ์กล่าวต่ออีกว่าถ้ามองในแง่นี้ก็จะเป็นผลของทั้งสองฝั่งว่าจะใช้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ หรือมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสอง และวรรคสาม คือใช้มาตราเดียวกันแต่คนละวรรคเพราะมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสอง บอกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของสภาผู้แทนราษฎร แต่เมื่อปี ห้าเจ็ด มาจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ไม่ได้มาจาก สภาผู้แทนราษฎรส่วนวรรคสามบอกว่า ประธานสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกเมื่อปี ห้าเจ็ด ประธานสภาไม่ได้เป็นผู้สนองพระบรมราชโองการแต่งตั้ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพันธ์กล่าวอีกว่า ส่วนที่พรรคฝ่ายค้านอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกสี่ ต่อเนื่องด้วยและอ้างบันทึกความเห็นของนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้งนี้เราไม่รู้ว่าคำชี้แจงของฝ่ายกฎหมายได้ตอบโต้หรือ ชี้แจงต่อด้วยความเห็นของนายมีชัยหรือไม่ ประเด็นต่อมาน่ะคือศาลรัฐธรรมนูญจะเลือกวรรคไหนของมาตรา หนึ่งห้าแปด มาเป็นเหตุเป็นผลในการรับรอง คำวินิจฉัยทุกข้อสามารถมีคำอธิบายโดยศาลรัฐธรรมนูญได้หมดเพราะวรรคหนึ่ง ถึงวรรคสี่ของมาตรา หนึ่งห้าแปด ไม่ได้เกี่ยวกันเสียทีเดียววรรคสี่บอกว่าใครก็ตามที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นได้แค่แปดปีส่วน วรรคหนึ่งถึงวรรคสามบอกว่านายกของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องมีที่มาแบบนี้ หลักคือ เมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วมีผลทันทีคือหากเป็นนายกมาแล้วหกปีก็จะเป็นนายกได้อีกแค่สองปีนี่คือหลักสากลแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะหยิบยกมาตราใดมาสนับสนุนคำวินิจฉัยของตัวเอง เมื่อถามว่าจากคำชี้แจงนี้พลเอกประยุทธ์มีความมั่นใจว่าจะได้เป็นนายกต่อใช่หรือไม่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพันธ์กล่าวว่าคิดว่า พลเอกประยุทธ์น่ะมั่นใจ ห้าสิบต่อห้าสิบ เพราะไม่มีใครรู้ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรแต่พลเอกประยุทธ์ต้องยืนยัน ไปตามความเชื่อของตัวเอง ข้อสังเกตของตนนั้นจากคำอธิบายของนายวิษณุเครืองามคิดว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าเริ่มนับตั้งแต่ปี หกสิบ หรือให้เริ่มนับตั้งแต่ปี หกสิบสอง แต่แค่บอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้เริ่มนับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ด้วยเหตุผลใดก็ว่าไปเพื่อหักล้างประเด็นของพรรคฝ่ายค้านอย่างเดียว